จู่โจมคือการป้องกันที่ดีที่สุด
หยุดดูคลิปสักแป๊บ ใครอยากมี ID เทพๆ ตัวดีๆ แรงสูง win rate สวย ไว้เล่นราคาเริ่มต้น 50 บาท พี่ขอแนะนำแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อขายรหัส RoV ที่ปลอดภัยไม่โกง ทางช่องพี่รับประกันความปลอดภัย ใครสนใจ ID ทักไปทางเพจได้เลย พี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
บัตรของข้าทำลายได้กระทั่งชุดเกราะ เอาละนะ ย่า เอาไปกิน เจ็บเจ็บเจ็บ
First blood!
วู้สวย เอาไปกิน
You're not like everyone.